ระวังนะครับทางล้อมแล้วนะครับ ไปข้างหน้าคู่มันมานะครับ ข้างหลังนะครับ ดูด้วย ขึ้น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  ข้างๆเลยกันเด้อข้างๆเลยนะครับขึ้น
มีบัตรนัดไหมที่จะมาเจาะเลือด
ใบนั้นขอให้ใบรับรองแพทย์เอาไปส่งคิวแล้วค่ะไม่มีใบ
ร้ายร่างกายชาวบ้านนะครับ เราก็ไปที่เกิดเหตุ พอเราไปถึงอ่ะชาวบ้านอ่ะนำคนเจ็บออกมานอนลงริมถนนละ ก็คือเคลื่อนย้ายออกมาจากป่า เบื้องต้นอาการผู้บาดเจ็บ รู้สึกตัวดีนะครับแต่มีอาการซี่โครงหัก แขนขาไม่หัก ครับผม
ช้างเขาบอกไหมว่าช้างมากี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับผม แต่ทีเนี้ยตอนก่อนหน้านั้นน่ะ ก็คือได้ยินเสียงประทัดสี่ห้านัดนะตอนเช้านะก่อนที่จะได้รับแจ้ง
ครับ
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเห็นเขาบอกว่าคนที่โดนเหยียบเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นคนการกรีดยาง ไม่รู้ว่าเป็นชุดชุดไล่ช้างหรือเปล่านะ
โอ้ครับ
แน่ใจว่าจะต้องอยู่ในช่วงในป่ารกนี่แหละเพราะว่ายังไม่มีรอยคาม
รถอยู่สภาพเดิม จอดไว้วิ่งจอดไว้ข้างทางวิ่งลัดช้าง วิ่งลัดช้างกลัวช้างจะเข้าหมู่บ้าน ก็เลยต้อนต้อนให้ออกจากหมู่บ้าน บังเอิญช้างมาเจอรถผม ช้างเลยเตะ
พี่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม
เสียหาย ไม่มี
พี่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ไม่มี
อ่าฮะ
อ่า
ตัวใหญ่ไหมครับพี่
ก็ประมาณห้าหกตัน
โอ้โหมากี่ตัวครับพี่ที่เห็น
ตัวเดียว
มามาก็วิ่งใส่รถพี่เลยนะ
วิ่งใส่เลยจอด
พี่ทำไงตอนนั้น
ตอนนั้น วิ่งลัดอยู่วิ่งวิ่งลัดไม่ให้มันมาเตะไม่ไม่ให้มันข้ามทางมามามาทางมาหารถ
อืม
ดักไม่ทันวิ่งไม่ทันพอดีมันข้ามทางมันผมก็วิ่งตามตูดมันมามันเห็นรถมันก็เตะเลย
เตะเลย
เออเตะปิ้วเลยเห็นกระตา
อ๋อครับ
อืม
ครับเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายๆวันนี้นะครับทางทางอุทยานเนี่ยเราได้รับ แจ้งว่ามีช้างทำร้ายราษฎรนะครับซึ่งข้อมูลขั้นต้นเนี่ยเรารีบส่งทีมงานเข้าพื้นที่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทีมงานก็อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับแต่ว่าเราเราเป็นเรื่องของการผลักดันช้างตามปกติเพราะเราจะส่งคนมามาคอยผลักดันช้างที่ที่ออกมาจากป่าอยู่อยู่ทุกคืนนะครับ เพียงแต่ว่าครั้งนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่กลางชุมชนนะฮะซึ่งออกมาจากชายขอบป่าของอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยไกลมากนะฮะเกือบเกือบร่วมสิบกิโลเมตรได้เพราะฉะนั้น เราก็มีข้อสงสัยครับว่าช้างเนี่ยเป็นช้างของของที่ไหนแน่ประกอบกับพอพอพอลงพื้นที่เนี่ยเรารับทราบว่า มีเจ้าหน้าที่อย่างของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเนี่ยติดตามช้างมาเช่นกัน นะฮะก็คือทีมเนี่ยเป็นทีมที่แกะรอยตามช้างอยู่คู่หนึ่งนะฮะเป็นช้างเท่าที่ทราบเนี่ยจะเป็นช้างงาตัวหนึ่งแล้วก็มีสีดอตัวหนึ่งรวมเป็นสองตัวนะฮะการติดตามก็คือเพื่อเพื่อจะจะได้แจ้งเตือนแล้วก็ ชี้นะครับว่าอนาคตเนี่ยจะจัดการคือคือจะดำเนินการกับช้างที่ออกมาจากป่าของอ่างฤาไนเนี่ยยังไงนะฮะแต่ในส่วนของทับลานเนี่ยเราเรา
ไม่แต่แต่เอกว่าไม่มีรอยขึ้นเลย
โมงสิบเอ็ด
ยังไม่มีรอยขึ้นนะ
เดี๋ยวขอชาร์จแบตสักแป๊บนึง